งานเข้าจนได้ ศรรามโพสต์ภาพครอบครัวตักบาตรตอนเช้า แต่งานนี้เจอโฟกัสผิดจุด ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าตอนนี้ชีวิตกำลังแฮปปี้สุดๆ สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ อย่างหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ และภรรยาสาว ติ๊กกนิษริน เทพพิทักษ์ หรือที่รู้จักกันในนาม ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ที่ล่าสุดสาวติ๊กนั้นก็ได้ให้กำเนิดลูกสาว น้องวีจีแล้ว ขณะที่หนุ่มศรรามทำงานอยู่ต่างประเทศ และล่าสุดหนุ่มศรรามนั้นก็ได้โพสต์รูปภาพลงบนอินสตาแกรม ขณะที่ตนเองได้พาลูกสาว น้องวีจี และภรรยาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ออกมาทำบุญตักบาตรในตอนเช้า แต่ก็เกิดดราม่าขึ้นจนได้ เมื่อหนุ่มศรรามนั้นโดนชาวเน็ตตักเตือน หลังเอาน้องวีจีออกมาโดนฝุ่น หลังคลอดได้เพียงแค่สิบวัน ซึ่งชาวเน็ตหลายคนต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น อาทิเช่น ปกติเด็กทารกเพิ่งคลอดแพทย์เขาจะไม่แนะนำให้ออกไปไหนภายนอก เพราะเด็กยังไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดี ควรศึกษาเรื่องนี้ให้ดี สงสารน้อง อากาศกรุงเทพตอนนี้ไม่ได้ดีมากมาย ครอบครัวอาจมีแนวทางการเลี้ยงที่ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนมากเท่าที่พบ เขาจะออกไปไหนไม่ไกล ขออนุญาตแสดงความคิดเห็น ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ขอบคุณค่ะ